กลับมารับชมกันต่อกับการทำนายข้ามห้องแบบไม่เห็นหน้าของคุณเชนธนาที่บอกเล่าได้ราวกับมานั่งอยู่ในใจ
คุณเกิดมาเพื่อรวย เกิดมายังไงก็ดังประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์มีชื่อเสียง และหน้าเหมือนพระเอกลิเกเลย
เป็นความฝันสูงสุดเลย เรื่องเรื่องเป็นลิเกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ถามจริง
อ่า <laughs>
และคำทำนายต่อไปนี้จะเข้มข้นขนาดไหน
ดาวอังคารในดวงชะตานี้เป็นนิด นิดแปลว่าต่ำต้อยดับอับแสง แปลว่ารากเดิมของจิต นะ ส่วนหนึ่งที่วิเคราะห์จากดาวอังคารโคตรไม่ขยัน แต่ราหูเป็นเงามายากระตุ้นหลอนในจิตว่า อยากทำอันนั้นอยากทำอันนี้อาบน้ำแล้วคิดได้เลยเหมือนหัวคิดการค้าตลอดเวลาและดวงชะตาคุณมีพระจันทร์เดิมอยู่ในเรือนสัชชะกุมจุดเกิดสัชชะแปลว่าติดต่อพบปะเดินทางดาวดวงนี้กุมชะตากำเนิดมันจะทำให้คุณไม่อยู่นิ่งไงไปนู่นมานี่แล้วก็คิดเห็นก็คิดเห็นก็คิดก็นึกดวงนี้น่าจะดังกับการเป็นดารา แต่ในปีที่คุณเริ่มต้นจะเข้ามาดังเนี่ยมันมีคนหลายคนดังไงมันเลยกระจายความกระจายเรตติ้งไป คุณก็เลยเปลี่ยนแปลงแต่คุณจะหนีไม่พ้นงานในวงการสื่อ นะคุณจากการที่ต้องเป็นนักแสดงมาเป็นพ่อค้ามาเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นๆ
เฮ้ย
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 เพราะราหูแปลว่าราหูในเรือนพฤหัสราศีมีนคือราหูเรือนค้าขาย หัวคิดคุณเลยต้องใช้สื่อช่วยไม่ว่าจะเป็นทีวีนะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนู่นนี่นั่นแล้วราหูแปลว่าต่างประเทศ product ซึ่งเป็นกรรมะคือราหูมันจะต้องมาจากประเทศจากต่างประเทศมาจากยุโรปมาจากญี่ปุ่นมาจากประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น มันเป็นเพื่อลาภะเป็นไปเพื่อลาภ แล้วก็ถูกทางแต่ที่คุณผิดทางมีอย่างเดียวเลยดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศ คุณจำเอาไว้นะ คนจะประสบความสำเร็จในทางธุรกิจคือการค้าได้เนี่ยจะต้องมีสองอย่าง ที่ปรึกษาทางบัญชี
ป๋า
ที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อวางแผนคัดโฟเพราะนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องนี้ที่สุดจนทำให้ชีวิตคุณเกิดการผิดพลาดตก ตกหกเขมรตีลังกาฟันธง
พระ
อุ้ยเรื่องนี้โหดไป
เฮ้ยเฮ้ยช็อกช็อกจริง
อันนี้มันเรื่อง อันนี้มันเหมือนแบบไปนั่งอยู่ในบอร์ดประชุมบริหารเราอะ
ช็อกจริง
คือวันนี้มาด้วยด้วยด้วยความศรัทธาในอาจารย์ลักษณ์อยู่แล้วเพราะเพราะตลอด
โอ้
เจ็ดแปด ปีที่ไม่ได้เจอแกก็มีแกเหมือนคนเดียวที่ทิ้งปมในชีวิตผมไว้ แกก็บอกว่าดวงเราจะแตก
อืม
แต่เชนก็จะผ่านมันไปได้
โอ
วันนี้ก็เลยเห้มือนแบบ
ยังไงต้องมา
เออแล้วคือเรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นแผลในชีวิตผมที่สุดในโลกแล้วก็เกิดจากการที่เราประมาทเรื่องบัญชีนี่แหละ
อืม
เออเพราะเรา เรามัวแต่ขายเหมือนที่เหมือนที่อาจารย์บอกเลยมัวแต่พูดเป็นเงิน อาบน้ำก็คิดงานกินข้าวก็คิดงาน
กินข้าวก็คิดงานขับรถก็คิดงาน
จนผมอ่ะอุ้ยเรื่องนี้มันส่วนตัวมากไปอ่ะอันนี้โหดไปคือมีแค่เมียผมที่รู้
จากการเป็นดาราดังแล้วก็จู่ๆย้ายมาเป็นพ่อค้า
เออโอ้นี่ตาย
นี่แสดงว่าว่ามันต้องมีดวงดาวอะไรบางอย่างที่แบบกำหนดเคยคิดไหมพี่เชนว่าโหยวันหนึ่งอ่ะเราลูกคุณหนูอ่ะเรียนก็เก่งอ่ะนักร้องบอยแบนด์ด้วยอ่ะต้องมานั่งไลฟ์ขายของ
เออ อืม อืม คือผมก็เพิ่งมามาเจอตัวเองตอนประมาณอายุสิบสิบหกสิบเจ็ด
อืม
ว่าเราเราชอบขายของอ่าคือคือช่วงนั้นผม
อ๋อเหรอ
ผมสามารถอาจจะเป็นหมอได้อาจจะนะคือถ้าถ้าสู้สู้อ่านหนังสือต่ออีกนิดนึงเพราะตอนนั้นเราเรายังเป็นยุค
โอ้ ถ้าเรียนอ่ะ เออค่ะ
entrance เนี่ย
อืม
เราเก็บคะแนนเลขฟิสิกส์ชีวะมาได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันมีโอกาสคือ เอ็น สอง เอ็น สอง คือม หกเทอมสองเทอมเทอมหนึ่งใช่ไหมก็จะต้องไปเก็บไอ้สังคมอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันมีจุดเปลี่ยนคือเรารู้ว่าเราชอบขายของ
อ่า อ๋อ
เราก็เลยยื่นคะแนนไปไปธรรมศาสตร์มันก็เลยติดเลยเป็นเด็กสอบตรงรุ่นแรก
เอาแค่นั้นพอ อืม ค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนวิธีการสอบเข้า
โอ้โหไม่ธรรมดา
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าจากจากที่เราเคยคิดว่าจะเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันกลายเป็นพ่อค้าเข้ามาเป็นบัญชีขึ้นมา
อืม อ๋อจริงๆเราจริงเราเริ่มเป็นอยากเป็นพ่อค้าตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าจับพลัดจับผลูเข้าวงการไปก่อน่
ม. ปลายอ่า ใช แล้วสุดท้ายก็ตกกลับมาเป็นพ่อค้าอยู่ดีมัน
อ๋อแสดงว่าสิ่งนี้ แล้วพ่อดักมาจากต่างประเทศจริงไหม
จริง ตรงเลยยุโรปก็คือฝรั่งเศสคาเวียร์ก็สวิตเซอร์แลนด์เลยบินไปยุโรปบ่อยเมื่อก่อนแล้วก็ถ้าคอลลาเจนนี่คือญี่ปุ่น
ค่ะ โอ
ญี่ปุ่นทุกกระป๋อง
้
ก็คือแค่ยุโรปกับญี่ปุ่นเลยก็ไม่มีประเทศอื่นด้วย
ค่ะ นี่คือตรงหมดเลยอ่ะ
ตรงเป๊ะเลยไม่ได้ไปทางถ้าไม่มีอเมริกาไม่มีทางอื่นเลย
ทุกข้อเลยโอ้โห
เป๊ะ มีพวงมาลัยไหมเดี๋ยวเข้าไปขอกลับ
<laughs>
ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างที่อาจารย์ลักษณ์ทำนายมา ตรงเข้ากับชีวิตของคุณเชนแบบเต็มๆ ที่โหราศาสตร์ไทยทำนายออกมาได้หมดจดจริงๆเลยแหละครับ
ดวงชะตานี้เนี่ย มีดาวเสาร์เลขเจ็ดเล็งชะตาแล้วเสาร์ดวงนี้เป็นราชาโชค แต่เล็งชะตามันเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าดวงแตก
โอ้ อ๋อ คำนี้มาแล้ว
แปดปีที่แล้ว
อย่าฆ่าตัวตายนะ เจอเหตุเพศภัยอะไรอย่าคิดสั้น สู้เดี๋ยวจะบอกต่อคืองี้ครับดาวเสาร์ที่เล็งชะตาเนี่ย หมอดูบางคนจะบอกว่าดวงนี้อย่าล้างเลิกลาพ่อไม้แต่ผมไม่ได้ทายงั้นเพราะดันมีดาวจันทร์มาตั้งรับ ดาวจันทร์เนี่ยกุมชะตากำเนิด แล้วเสาเล็ง ดาวเจ้าเรือนภพพันธุคือดาวอาทิตย์แปลว่าโคตรพ่อโคตรแม่บรรพบุรุษคือพ่อแม่ พันธุนะ คือดาวอาทิตย์ มาอยู่ในเรือนสัชชะแต่อยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่ศัตรู พ่อแม่อาจจะแยกทาง พ่อแม่อาจจะมีข้อขัดแย้งหรือคุณเองอาจจะมีข้อขัดแย้งกับพ่อแม่ไม่ใช่คุณกับคู่ นี่นะข้อนะและประเด็นสำคัญคือเป็นอย่างนี้นะมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบางประการเป็นความลับของครอบครัวคุณว่า คุณพ่อหรือคุณแม่คุณที่ทำธุรกิจอาจจะล้มเหลวหรือผิดพลาดบางประการ นะเลยทำให้คุณอยากจะก่อสร้างรังสรรค์มันใหม่
เฮ้ย
มันใหม่
ฮ่า
อืม
แล้วดาวพันธุ
เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้
คุณเล่าให้มา
แล้วดาวพันธุมันจะตีความว่าแปลว่าบ้านอยากมีบ้านสวยคุณเลยใช้เงินเพื่อทำบ้านมากเลยอาจจะทำให้สภาพคล่องเสียหายมีปัญหา
โอ้
และยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงและเกิดขึ้นแล้ว มันผ่านไปแล้วจะเสียอะไรเสียไปช่างมันรักษาชีวิตเอาไว้ สุดท้ายคุณจะกลับมามีทุกอย่างมากกว่าเดิมอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีฟันธง
โอ้
ขนลุกยันหนังหัวเลยอะ
เออร่วมขนลุกด้วยคนน่ะ
อะ เออ ที่โหดตะเกียคือเอ่อเรื่องที่บ้านผมว่าก็ก็สำคัญตัวพ่อเนี่ยเขาเป็นเหมือนคีย์แมนที่ ทำงานในโรงงานอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่ได้ดูแลครอบครัว
อืม ค่ะ
แบบฝั่งแม่อย่างเงี้ยคือแล้วแม่เขามีปัญหาเนื้องอกในสมองค่าผ่าสมองแม่ก็ไม่มี
อืม ค่ะ โอ้
ผมก็เลยนี่แหละกลายเป็นเหมือนว่าทุกวันนี้ที่ร้องเพลงมาอะไรก็ดูแลสมองแม่มาก็ได้จากได้จากแฟนๆแบบจ้างไปร้องเพลง้
เต็มที่เลย โอ
ขายของนี่แหละเลยเลยมีเงินไปฉายแสงแม่ครั้งหนึ่งชีวิตก็หมดไปกับ
ค่ะ การรักษาเนอะ
การดูแลแม่แล้วก็ต้องซื้อบ้านเหตุของการซื้อบ้านเนี่ยก็เริ่มจากการซื้อบ้านให้แม่เพราะว่าให้แม่หายใจโล่งเพื่อไม่ให้รบกวนการสมองแกอะไรเงี้ยก็ก็เลยเป็นเหตุว่าเราก็เลยใฝ่ฝันว่าอยากจะมีบ้านใหญ่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ เออชอบบ้านสวยๆใหญ่ๆเหรอคะ
แต่อันนั้นก็คือหลังแรกก็ซื้อไปแล้ว
อา
จนผ่อนหมดไปแล้วจนมามีภรรยาเนี่ยก็เลยภรรยาชอบหลังนี้
สร้างครอบครัว
ก็เลยเป็นบ้านแล้วก็ตรงเป๊ะเพราะว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกเลยว่าสิ่งเดียวที่ผม พังเนี่ยก็เพราะว่าบ้านมันแพงไป
อืม ก็สู้แหละนะ
ครับ
อย่างที่หมอลักษณ์ได้บอกเอาไว้ว่าคือถ้าดวงเนี้ยเราสู้ต่อมันจบสวยในความคิดของพี่เชนอะ
อืม อืม เนี่ยแหละ
ช่วงวิกฤตที่สุดแต่ไม่น่าจะใช่ตอนเด็กๆหรอก
อืม
น่าจะเป็นอันล่าสุดเนี้ย
ใช่ปลายหกเจ็ด
แล้วมันแล้วมันมีข่าวนะพี่เชน
อืม
ว่า จะมี
มีดารา
ศิลปินคนดังนักธุรกิจบางคนที่จะจบชีวิตตัวเอง
อ่า ครับ อืม
วันนั้นคิดไหมว่าเขาพูดถึงเรา
เมื่อคนมันคิดว่าเป็นเราเราก็เลยเฮ้ยหรือว่ากูจะไม่ไหววะ
โอ้ย
เออคือคิดมุมนึงนะแต่แต่ไม่สุดท้ายไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกเพราะว่าเราพ้นมาหลายหลายดอกแล้วแต่แค่ว่าเอ๊ะหรือว่ากูวะเฮ้ยเขาหมายถึงกูปะวะแล้วมันก็มีวูบนึงที่แบบว่าหรือกูจะแก้ปัญหานี้ไม่สำเร็จวะ
เออเออเออ อืมอืม ค่ะ อืม เอ้ย
แล้วมันต้องลงท้ายแบบนั้นหรอวะอะไรเงี้ยก็เลยมีคิดแต่ว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่าเพราะว่าเราเราผ่านนรกมาหลายขุมแล้ว
อืม ค่ะ
อ่าก็เลยคิดว่าไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นท่องไว้ว่าจบสวย
ครับ จบสวย
จบสวยจบสวยอดทนวันนี้จบสวยแน่นอน
อ่า อ่ะ
ชีวิตของคุณเชนเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยิ่งผ่านลมแรงพายุหนักก็ยิ่งหยั่งรากลึกแข็งแรง เราเชื่อว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาจะทำให้คุณเชนเติบโตยิ่งกว่าเดิมและกลับมายืนตระหง่านได้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคำทำนายชุดต่อไปเตรียมรับแรงกระแทก
ราหูจรเข้าราศีมีนทับราหูเดิมกรรมเก่าเหมือนไฟไหม้บ้าน
ว้าย
จนแทบล้มละลายหนักหนาครับโค้ตรหนักเลย
โอ ย
รับชมพร้อมกันช่วงหน้า